วัฏจักรของน้ำ หมายถึง การหมุนเวียนของน้ำจากแหล่งต่างๆ และได้จากการคายน้ำของพืช เมื่อได้รับความร้อนจะกลายเป็นไอ ระเหยขึ้นสู่อากาศ รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่ออุณหภูมิเหมาะสมและมีปริมาณไอน้ำในอากาศมากเพียงพอ จะเกิดการควบแน่นตกกลับลงมาสู่พื้นโลก กลายเป็นหยดน้ำ หรือน้ำฝน อุณหภูมิ ความชื้น ความดันอากาศ และกระแสลม สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อวัฏจักรของน้ำทั้งนั้น ซึ่งวัฏจักรของน้ำเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของดวงอาทิตย์ ที่ทำให้เกิดการระเหยของน้ำเข้าสู่บรรยากาศ แล้วหมุนเวียนกลับไปเป็นน้ำไหลลงสู่พื้นโลกอย่างไม่สิ้นสุด นอกจากนี้แล้ว ดวงอาทิตย์ยังมีอิทธิพลต่อโลกของเราอีก เช่น การเกิดกลางวันกลางคืน การเกิดน้ำขึ้นน้ำลง จากข้างต้นจะแสดงการเกิดวัฏจักรของน้ำได้ดังนี้ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้น้ำบริเวณผิวหน้าของแม่น้ำลำธาร ทะเล มหาสมุทร ระเหยกลายเป็นไอ ลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ เมื่อไอน้ำลอยตัวสูงขึ้นไปกระทบกับความเย็นในบรรยากาศ จะกลั่นตัวเป็นละอองน้ำเล็กๆ เมื่อละอองน้ำเล็กๆเหล่านั้นเกิดการควบแน่น จะลอยตัวอยู่ในระดับสูงบนชั้นบรรยากาศ เกิดเป็นก้อนเมฆนั่นเอง เมื่อก้อนเมฆลอยขึ้นไปเรื่อยๆตามกระแสลม ก็จะทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการรวมตัวกันของก้อนเมฆเอง และการรวมตัวกับไอน้ำบนชั้นบรรยากาศ
นอกจากไอน้ำจะเกิดจากความร้อนของดวงอาทิตย์แล้ว ยังเกิดจากการคายน้ำของพืช และกิจกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิตได้ด้วย เมื่อเมฆเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง ก็จะไปรวมตัวกับไอน้ำเหล่านี้
ฝนเป็นรูปแบบหนึ่งของการตกลงมาจากฟ้าของน้ำ นอกจากฝนแล้วยังมีการตกลงมาในรูปของหิมะ เกล็ดน้ำแข็ง ลูกเห็บ น้ำค้าง ฝนนั้นอยู่ในรูปของหยดน้ำ ซึ่งตกลงมายังผิวโลกจากเมฆ ฝนบางส่วนนั้นจะระเหยกลายเป็นไอ ก่อนตกลงมาถึงผิวโลก ฝนชนิดนี้เราเรียกว่า วีก้า
ก่อนที่ฝนจะตก เมฆจะมีลักษณะเป็นสีเทาเข้ม เนื่องจากเมฆจะมีขนาดใหญ่มากกว่าปกติ จึงทำให้แสงจากดวงอาทิตย์ส่องลงไปไม่ถึง ในที่สุดฝนก็ตกลงมา ถัดจากนี้เราจะพูดถึงลูกเห็บกันนะคะ ผลกระทบของลูกเห็บ ถ้าตกใส่บ้านเรือนจะทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย และทำให้สัตว์เกิดความเสียหายด้วยเช่นกัน น้ำบาดาล คือน้ำที่ถูกกักเก็บหรือสะสมอยู่ที่ใต้ดิน เกิดจากน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วซึมลงสู่ใต้ดิน ถูกกักเก็บอยู่ในช่องว่างภายในชั้นดิน ชั้นหิน ผ่านการกรองตามธรรมชาติ จึงเป็นน้ำที่สะอาด สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ หิมะเป็นรูปแบบหนึ่งของการตกลงมาของน้ำจากบรรยากาศ อยู่ในรูปของผลึกน้ำแข็งจำนวนมาก เรียก เกล็ดหิมะ จะจับตัวกันรวมกันเป็นก้อน ดังนั้น หิมะจึงมีเนื้อที่หยาบเป็นเกล็ด และมีโครงสร้างที่กลวง จึงมีความนุ่มเมื่อสัมผัส หิมะนั้นเกิดจากละอองน้ำ เกิดจากการรวมตัวกันในชั้นบรรยากาศที่อุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส หรือ 32 ฟาเรนไฮต์ บนชั้นบรรยากาศโทรโพสเฟียร์ และตกลงมา นอกจากนี้ หิมะยังสามารถผลิตได้จากเครื่องสร้างหิมะเทียม
การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ 1. ใช้น้ำอย่างประหยัด ช่วยลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้ำลง ลดปริมาณน้ำเสียที่ปล่อยทิ้งลงในแม่น้ำ 2. กักเก็บน้ำไว้ใช้ยามจำเป็น เช่น เก็บน้ำไว้ในโอ่ง เอาไว้ใช้เมื่อถึงฤดูแล้ง 3. พัฒนาและหาแหล่งน้ำเพิ่มเติม ในบางพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ เพื่อให้มีน้ำไว้ใช้ทั้งในครัวเรือนและในการเกษตรได้อย่างพอเพียง 4. ป้องกันน้ำเสียโดยการไม่ทิ้งขยะ สิ่งปฏิกูล และสารพิษลงในแหล่งน้ำ
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head